ออยน้ำมันเครื่องแตกแล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าไปผสมกับระบบหล่อเย็นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเข้าไปแล้วมันผสมกันยังไงนะเนี่ยอันนี้ก็คือถังไล่น้ำนะครับที่เราเอาน้ำจากหม้อน้ำขึ้นมานะครับ แล้วพอเราลองเร่งไล่น้ำขึ้นมาเนี่ยข้างในเห็นไหมครับ น้ำ coolant จะผสมกับน้ำมันเครื่องเป็นสีดำอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเวลาเราเช็ดออกมาเนี่ย ก็คือน้ำมันเครื่องเลยครับ เข้าไปในระบบน้ำของเครื่องยนต์เพราะว่าออยเครื่องเนี่ยมันแตกหลายคนสงสัยว่าออยแตกเป็นยังไงมันกระแทกแตกหรือมันรั่วนะครับ ออยเครื่องเดิมเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมข้างในมันจะเป็นฟินนะครับที่เอาน้ำเข้าไประบายความร้อนผสมกับน้ำมันเครื่อง ซึ่งในห้องเนี้ยนะครับ น้ำมันเครื่องกับน้ำจะไม่สัมผัสกัน แต่จะระบายความร้อนโดยการดึงเอาความร้อนจากน้ำมันเครื่องผ่าน coolant เนี่ยออกมา หรือเวลาอุ่นเครื่องก็จะเอาน้ำนะครับไปอุ่นน้ำมันเครื่องให้อุ่นนะหรือเขาเรียกว่า warmer ข้างในตัวเนี้ยมันจะเป็นฟินลักษณะนี้นะครับนี่ การที่มันแตกคือฟินนะครับ ระหว่างช่องฟินกับช่องน้ำมันเนี่ยมันอาจจะมีรั่วตามดหรือเป็นรูเล็กๆ ซึ่งเรามองไม่เห็นจากภายนอกครับทำให้น้ำมันเครื่องกับ coolant มันผสมกัน อาการเนี้ยไม่ได้เจอบ่อย แต่ก็เจอเจอเจอบ้างนะครับเวลาท่อน้ำมันโดนน้ำมันเครื่องนะครับ มันจะทำให้ยางมันบวมแล้วท่อมันจะรัดไม่อยู่ใช้ไม่ได้ท่อรั่วสองก็คือระบบหม้อน้ำเนี้ยต้องเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าน้ำมันเครื่องเข้าไปในฟินหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำจะเสียมันไม่สามารถล้างได้หมดนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนระบบหม้อน้ำด้วย แต่มันแก้ปัญหาได้สองอย่างคือหนึ่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนออยเครื่องแบบเดิมตัวใหม่นะครับ หรือ สอง เราจะใช้ของแต่งนะครับที่เป็นของอัปเกรดแบบนี้ อันนี้คือตัวออยเครื่อง billet จากไฮบริดนะครับ ตัวนี้จะตัดระบบน้ำกับน้ำมันเครื่องออกกันอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือน้ำกับน้ำมันเครื่องจะไม่สัมผัสกันนะครับ ไม่มีโอกาสแตกหากัน เสร็จแล้วเนี่ยตัวน้ำมันเครื่องจะระบายความร้อนผ่านฟินนะครับ หรือที่เรียกว่า heat sink นี่ อันนี้ก็จะเป็นของแต่งที่เพิ่งออกมานะครับ ก็ใส่ได้ใน Mazda สอง Diesel อันนี้ก็ป้องกันเรื่องออยแตกไปได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ